สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ามื้อนี้กลับมาพ้อกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้นะทุกคนแพรวากับสีมาเว้าเรื่องวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เหรียญทองจากซีเกมเนาะทุกคนและสิ่งสำคัญที่สุดคือชนะเวียดนามทุกคนโอ้ยรู้สึกดีใจแฮงหลาย ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องคนไทยเบิร์ทุกคนทุกท่านด้วยจ้าที่ได้เชียร์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนาะแพรว่าอยากจะบอกเลยนะว่าถึงสีบอได้ออกมาเว้าอิหยังก็แล้วแต่ทุกคนแต่ก็ยังติดตามเนาะติดตามอยู่นะทุกคนแต่ว่าบางครั้งมันก็ช่วงนี้มันก็อาจจะได้เพ้อใจไปเว้ากระแสเรื่องอื่นๆต่างๆนานาเนาะแต่มื้อนี้ก็สิขอกลับมาเว้าเรื่องวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเด้อจ้าเด้อแพรว่าก็ยังเชียร์คือเก่านะทุกคนเนาะในฐานะที่คนลาวคนหนึ่งที่ชื่นชอบในกีฬาแล้วก็มักการหลินหรือว่าการแบบว่า ตบหยังของเพิ่นเนาะทุกคนก็ดีใจหลายๆเด้อจ้ะเนาะก่อนจังไดก็คือแบบสิมาเว้าและสิ่งสำคัญที่สุดนะทุกคนคืออ่าเดี๋ยววันที่สามสิบนี่เนาะคือเพิ่นกำลังที่จะเตรียมการที่ว่าจะลงอ่าแข่งเนาะกะรอลุ้นรอเชียร์นำกันเด้อจ้ะเนาะว่าสิเป็นจังไดนั่นเองนะทุกคน แต่มื้อนี้หันคือแพรว่าได้ไปเบิ่งนะทุกคนได้ไปเบิ่งแล้วก็ได้ไปแบบ รับรู้ข้อมูลอิหยังต่างๆ มันเฮ็ดให้แพรว่านั้น รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแฮงหลาย คืออีหยังคือ อ่าบอกง่ายๆคือจะเอิ่นว่าน้องๆนักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคน อายุยังน้อยๆกันทั้งนั้นเลยและสำคัญคือส่วนหลายเพิ่นสิเป็นคนต่างจังหวัดเด้อทุกคนโอ้ยรู้สึกแบบ คือแบบน่าทึ่งเลย เพราะว่าแบบความสามารถนี่คือสุดๆเลยนะทุกคนเนาะนี่แพรว่าได้ไปเบิ่งอันหนึ่งเนาะได้ไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วก็ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งนะทุกคนที่เพิ่นได้เอาลงแบบว่า รายชื่อเนาะอันนี้คือรายชื่อแบบ รายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยลุ้นศึกเน ชั่นลีก ปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นรายชื่อนักบอลหญิงทีมชาติไทยเนาะ ก็คือแบบเห็นแล้วก็แบบโอ้โห บ่น่าเชื่อเลยว่าเพิ่นสิ อ่า เก่งแล้วก็ ลึกล้ำขนาดนี้นะทุกคนคือแบบโหพอเบิ่งแล้วแบบ สุดๆเลยเนาะ
ท่านผู้ชมทุกท่าน
นี่เนาะก็คือมีสองนี่เนาะที่เพิ่นแบบ
เข้าสู่ช่อง Center Media วันนี้ Center Media
เซนตี้
จะขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน
มีเดียเนาะทุกคนที่เพิ่นได้ออกมาว่า
เข้าไปดูรายชื่อ
คือว่าขอแบบเซา
นักวอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม จะมีใครบ้างนั้น ขอเชิญติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
วิภาวีสีทอง ใส่เสื้อหมายเลขหนึ่ง เล่นในตำแหน่งหัวเสา
โอ้โห
เกิดที่จังหวัดเชียงราย อายุ ยี่สิบสี่ ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส
โอ้โห วิภาวี
ปิยนุชแป้นน้อย
โอ้โห ยังอายุน้อยมากๆเลยนะคะทุกคนคือยังอายุน้อยมากเลย
เล่นให้กับ
อายุแค่ยี่สิบสี่ปีแต่ความสูงนี่คือส่วนสูงนี่ร้อยเจ็ดสิบ
สโมสร
สี่เซนติเมตรโอ้โหคือแบบสุดยอดและที่เกิดที่เชียงรายนั่นก็คือต่างจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือเหนือสุดของไทยเลยนะคะคือเหนือสุดเลยเนาะแพรวาก็เคยไปทำงานอยู่ที่เชียงรายนะคะทุกคนก็คือแบบเวลาอากาศหนาวนี่คือหนาวสุดเย็นสุดเลยเพราะว่าแพรวาเคยไป อยู่ที่เชียงรายที่หนึ่งอ่ะคืออยู่ที่อ่า แถวอะไรอ่ะดอยช้าง คือเลยเลยวัดอ่า พระอาจารย์วอ คือเลยเลยเลยนะคะทุกคนคือเลยไปนู่นอีกอ่ะคือแถวๆแบบแม่ฮ่องสอนอ่ะ คือแบบไกลไกลมากเคยไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่า แต่ว่ามันบอกเลยได้คำเดียวคือธรรมชาติมากและแบบบรรยากาศนี่โอ้โหคือสุดๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือแบบมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะทุกคนเนาะและกะ อ่ะเราไปฟังต่อกันเลย
เล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สปิยนุชแป้นน้อย
คนต่อไป ปิยนุช
ใส่เสื้อหมายเลขสองเล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โหนครศรีธรรมราช
อายุสามสิบสามปี
โอ้
มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
มีอยู่
เซนติเมตรปัจจุบัน้
โอ สามสิบสาม
เล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค
โอ
พรพันธ์เกิดปราดใส่เสื้อหมายเลขสาม
้ อื
เล่นในตำแหน่งมือเซตเกิดที่จังหวัดนครพนม
ม พรพันธ์นี่แหละคือแพรวาชอบ
อายุ ยี่สิบเก้าปี
ชอบคนนี้แล้วก็ชอบหลายๆคน
มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปัจจุบัน
เกิดที่นครพนมทุกคน
เล่นให้กับสโมสรราปิดบูคาเรส
ยี่สิบเก้าปีนครพนม
ชิตพรกำลังมากใส่เสื้อหมายเลขสี่
ชิตพร
เล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลางเกิดที่จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภ
อายุยี่สิบหก
ูมิ
ปีมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร
โอ
ปัจจุบัน้
อายุยี่สิบหกปี
เล่นให้กับสโมสรนครราชสีมาหุยหวางคิวมินซี
อายุยี่สิบหกปี
ทัดดาวนึกแจ้งใส่เสื้อหมายเลขห้าเล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลาง
ทัดดาวทัดดาว
เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดอายุ ยี่สิบเก้าปี
ร้อยเอ็ดจ้าเพราะว่าเคยไปจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเคยไปร้อยเอ็ด
มีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสร เจ ที มาเวลัส นัทธิมากุบแก้วใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดเล่นในตำแหน่งหัวเสาเกิดที่จังหวัดสกลนคร
โอ
อายุ
้
ยี่สิบสาม ปีมีส่วนสูง
โห
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรปัจจุบัน
ยี่สิบสามปี แต่ความสูงร้อยแปดสิบเอ็ด
เล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทควัชริยานวลแจ่มใส่เสื้อหมายเลขแปดเล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลาง
โห
เกิดที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
โห
อายุยี่สิบหกปี
โอ้ มีหนึ่ง
มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรปัจจุบัน
มีหนึ่งท่านที่เกิดอยู่กรุงเทพก็คือ
เล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคณัฐพรสนิทกลางใส่เสื้อหมาย่เลขเก้าเล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาอายุ
นี คุณณัฐพร
สามสิบเอ็ด ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรนครราชสีมาหุยหวังคิวมินซี
โอ้โห นคร
กันติกาแก้วพิน ใส่เสื้อหมายเลขสิบเล่นในตำแหน่งหัวเสา เกิดที่จังหวัดนครปฐม
อืมนครปฐม
อายุยี่สิบแปด ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหก แปดเซนติเมตรปัจจุบัน
มีกรุงเทพแล้วหนึ่งนครปฐมแล้วหนึ่ง
เล่นให้กับสโมสรนครนนท์ ดารินปิดสุวรรณใส่เสื้อหมายเลขสิบเอ็ดเล่นในตำแหน่งหัวเสา
โอ้ขอนแก่นจ้า
เกิดที่จังหวัดขอนแก่น
ดารินขอนแก่นค่ะ
อายุยี่สิบแปดปี มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร
คุณน้องดาริน
ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี หัตถยาบำรุงสุขใส่เสื้อหมายเลขสิบสองเล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลาง
หัตยา
เกิดที่จังหวัดชัยภูมิอายุ ยี่สิบเก้า ปีมีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรโตโยต้าออโต้เอ็มพีซี
โอ้อายุยังไม่ถึงสามสิบ หน้ายังเด็กมากทุกคนและหน้าสวยมาก
สุทัตตาเชื้อผู้หลิบใส่เสื้อหมายเลขสิบสี่เล่นในตำแหน่งหัวเสาเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี กาญจนบุรีแพรวาก็เคยไปค่ะ
อายุสามสิบ
แต่ก่อนมีเจ้านายทำงาน
มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
เจ้านายเป็นคนกาญจนบุรี
ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค
โอ้กาญจนบุรีมีสองท่านค่ะ
โสระยาพรมล่า ใส่เสื้อหมายเลขสิบห้าเล่นในตำแหน่งมือเซต
เชียงรายก็มีสองท่าน
เกิดที่จังหวัดเชียงรายอายุ สามสิบ ปีมีส่วนสูง
โอ
หนึ่งร้อยห้กสิบเก้า เซนติเมตรปัจจุบัน
โห
เล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคพิมพิชยากกรำใส่เสื้อหมายเลข
บุรีรัมย์ก็น่าจะสองท่านนะคะ
เล่นในตำแหน่งมือ
ถ้าแพรวาจำไม่ผิด
เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้ก็บุรีรัมย์
อายุยี่สิบสี่ ปีมีส่วนสูง
ยี่สิบสี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรคุโรเบะอควาเฟรี่
โอ้โห
ศศิภาพรจันทวิสุทธิ์
นี
ใส่เสื้อหมายเลข่สิบเจ็ด
ชอบมากคือคนนี้ทุกคน
เล่นในตำแหน่งหัวเสา เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ศิริภาพร
มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบัน
โห
เล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส
เกิดที่พระนครศรีอยุธยา
อัชราพรคงยศ
อายุ
ใส่เสื้อหมายเลขสิบแปด
ยี่สิบห้าปีเองทุกคนแต่ว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่มาก
เล่นในตำแหน่งหัวเสา เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และอัศถาพรนี่แพรวาก็ชอบมาก
อายุยี่สิบเจ็ดปี มีส่วนสูง
ชอบมากๆเลย
หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรปัจจุบัน
อายุยี่สิบเจ็ดเองนะคะ
เล่นให้กับสโมสรซาริเย่ชัชชุออนโมกศรี
ชัชชุออนนันนี้โอ้ชอบ
ใส่เสื้อหมายเลขสิบเก้า เล่นในตำแหน่งหัวเสาเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์
โอ
อายุ ยี่สิบสามปี
้บุรีรัมย์สามท่านทุกคนแพรวาเพิ่งรู้ความจริงวันนี้ว่า
มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสร
แพรวาเพิ่งรู้ความจริงวันนี้ว่า ชัชชุออนนะคะทุกคน อายุ ยี่สิบสาม ปี โอ้ ทุกคนบ่น่าเชื่อเลย เอฟ ซี แพรวาบ่ฮู้เลยว่า เพิ่นกำลังอายุยี่สิบสามปี โอ้โห บ่น่าแหละแบบท่าทางเนาะ กิริยาท่าทางแบบน่ารักสดใสหล่าเริงนะทุกคนแบบบ่ว่าจะเห็นในไสเห็นใน TikTok หรือว่าเห็นในอ่าคลิปช็อตเนาะวิดีโอสั้นอิหยังต่างๆบ่ว่าจะใน TikTok หรือว่าในแบบ YouTube นะทุกคนที่มันเป็นแบบว่าอ่าคลิปสั้นนะนะที่ว่าเห็นแบบกิริยาท่าทางของของเพิ่นเนาะแบบน่ารัก แต่บ่คิดเลยว่า นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอ่ะทุกคนจะอายุ น้อยหลาย กว่าอายุมากเนาะก็คือจะมีอายุน้อยหลายกว่าอายุมากนั่นเองก็คือสามสิบเนี่ยสามสิบขึ้นไปเนี่ยประมาณ ถ้าจำบ่ผิดนะประมาณสามคนเท่านั้นเอง สิมีสามสิบเอ็ด สามสิบสามแล้วก็สามสิบนี่สามสิบนี่น่าจะมีสามประมาณสอง สอง สองท่านนั่นเองเนาะนอกนั้นก็คือมีแต่ และสำคัญที่สุดที่แพรว่าแบบบ่น่าเชื่ออะไรตกใจมากที่สุดนะทุกคนเพราะว่าคือ อ่ะ นี่เลย
เซนติเมตร ปัจจุบัน
ชัชชุออน
เล่นให้กับสโมสรซาริเย่
เกิดที่บุรีรัมย์อายุยี่สิบสามปีโอ้โหบ่น่าเชื่อ
สุภัตราใบโรจน์ ใส่เสื้อหมายเลขยี่สิบเล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระ เกิดที่จังหวัดกำแพงเพชร อายุ สามสิบสองปี
กำแพงเพชร
มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทค ธนัชชาสุขสด ใส่เสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ด
โอ้อันนี้ยิ่งน้อยมากเลยธนัชชา
เล่นในตำแหน่งบีหลัก เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี อายุ ยี่สิบสอง ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสรโอกายามะซีเก้า สุนิตราศรีบาน ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง เล่นในตำแหน่งบีหลัก
โอ้โห
เกิดที่จังหวัดมหาสารคาม อายุ ยี่สิบสี่ ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี สิริมามนกิจ ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม เล่นในตำแหน่งมือเซต เกิดที่จังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห
อายุสามสิบ ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสรนครราชสีมาหุยหวังคิววินซี ชิชากรบุญเลิศ ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ เล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลาง เกิดที่จังหวัดนนทบุรี อายุยี่สิบสอง
นนทบุรี
ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรปัจจุบัน
โอ
เล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส
้
แก้วกัลยากมุลทลา ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า
โอ้โห
เล่นในตำแหน่งตัวบล็อกกลาง เกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบัน เล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส
โอ้โห
กาญจนาศรีใสแก้ว ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบหก เล่นในตำแหน่งหัวเสา เกิดที่จังหวัดนครราชสีมา อายุ สิบหก ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรนครราชสีมาหุยหวังคิววินซี ดลพรสินโพ ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เล่นในตำแหน่งหัวเสา เกิดที่จังหวัดนนทบุรี อายุ สิบแปด ปี มีส่วนสูง
โอ้โห
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
อันนี้ยิ่งน้อยมากทุกคน คือ อายุเพิ่งสิบแปดปีแต่ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรโอ้โหคือแบบ สุดยอดเนาะความสามารถของนัก วอลเลย์บอลหญิงชาวไทยทุกคนสุดยอดและแพรว่ากับแบบ โอ้ยรู้สึกภูมิใจมากและก็รู้สึกแบบดีใจมากแห้งก็คือที่แพรว่าเว้าเนาะว่าบ่น่าเชื่อว่ามันจะอายุน้อยมากๆนะทุกคนเนาะเพราะว่า จากที่ความสามารถหรือว่าจากที่อ่ามีความรับผิดชอบหรือว่าความแบบว่าขยันและก็แบบว่าความแบบว่า คือ ฝึกฝนอดทนนะทุกคนแบบบ่น่าเชื่อเนาะว่าจะเก่งขนาดนี้เนาะ สุดยอดนะทุกคนเลยแบบรู้สึกดีใจเนาะจังได๋ก็ ดีใจเด้อแทน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ เอฟ ซี ทุกอ่าคนไทยทุกคนทุกท่านหรือว่าแม้กระทั่ง เอฟ ซี ฝั่งลาวต่างประเทศเนาะที่เพิ่นได้เชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนาะทุกคนก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อเนาะทุกคนเนาะแพรว่าก็ได้ อ่าเกิดความรู้สึกและก็เกิดคำถามมากมายว่าเออส่วนหลายนี่นักวอลเลย์บอลหญิงนี่ทีมชาติไทยนี่คือส่วนหลายสิมีแต่เป็นคนต่างจังหวัดเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าบ่เคยหูมาก่อนนะทุกคนเท่าที่คุ้นๆนะถ้าจำบ่ผิดเนาะก็สิประมาณในกรุงเทพนี่ก็คือหนึ่งท่านแค่นั้นเองนะแต่ว่าสิต่างจังหวัดหรือว่าสิอยู่ในกรุงเทพเนาะทุกคนแต่จังได๋ก็เป็นคนไทยคือกันเนาะก็ขอแสดงความดีใจและก็แสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องคนไทยเบิดทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่ว่าบอกง่ายๆเลย วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนี่บ่เคยเฮ็ดให้คนไทยหรือว่าบ่เคยเฮ็ดให้ แฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมอ่า ชาติไทยผิดหวังถึงจะผิดหวังกันน้อยมากเนาะทุกคนเหมือนในรอบที่ผ่านมาถึงจะผิดหวังกันน้อยก็ยังหูว่าเพิ่นมีความพยายามแล้วก็เพิ่นแบบว่า มีความแบบว่าร่าเริงสมานฉันท์และก็สิ่งหนึ่งที่แพรว่ามักและก็ ตาตึงหรือว่าอ่า แบบว่ามักแล้วก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือในความที่ว่าเล่นแบบว่า มีแบบว่า ความสนุกสนาน มีแบบว่ารอยยิ้มแล้วก็คือมีความแบบว่า อ่ามันมันเหมือนเฮาได้เบิ่งกีฬาแบบเต็มๆตัวทุกคนก็คือแบบว่าบ่ เคร่งเครียดบ่แบบว่าอิหยังเกินไปบ่เคร่งเครียดบ่ตึงตึงแล้วก็แบบว่าบ่บึ้งตึงบ่คึมๆอิหยังต่างๆแล้วมันเหมือนเล่นแบบว่าเออมันคือกีฬานี่แหละทุกคนเพราะว่ามันคือกีฬามันเป็นสิ่งที่บ่มีหยังแน่นอนเนาะจ้ะเนาะโอเคเด้อจ้ะเนาะ อี พี นี้แพรว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะแพรว่ากสิพยายามอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าเนาะเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหรือว่าเกี่ยวกับกีฬาอย่างต่างๆแต่อ่า กะสิบ่ได้มีแค่ทีมชาติไทยเนาะทุกคนแต่กะในซีเกมครั้งนี้เนาะทุกคนก็มีทั้งทีมทีมชาติหลายทีมชาติเนาะที่เพิ่นได้เหรียญเงินเหรียญทองว่าจะเป็นของลาวเองก็แล้วแต่เนาะอาจสิได้หกเจ็ดเหรียญไปก็ ขอแสดงความ ดีใจนำนะทุกคนแต่ว่าเรื่องอ่า อ่าเบิ่งนี่แพรว่าจะมักเบิ่งวอลเลย์บอลหลายกว่าเนาะทุกคนอยากให้ทางฝั่งลาวมีคือกันนะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ต้องรอกันต่อไปโอเคนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ